กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel เราอยู่เกม World of Warships Blitz ครับเป็นเกมเรือรบบนมือถือกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสงครามเรือกับเรือรบอะไรดี สำหรับผมเรือขั้นเจ็ดไม่เอาอ่ะ เอาเรือขั้นสามดีกว่า นี่ดูธงก็ใช่เลย มันก็คือเรือหลวงของประเทศไทย เรือหลวงพระร่วง โอ้ธงธงราชนาวีไทย พร้อมรบเลย ไปกดสตาร์ทเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง Meta Station ไป อืม มาเรือหลวงของเราเอง เรือหลวงพระร่วง เรือของประเทศไทยกำลังลอกลงแล้ว จุดหมายต่อไปทำลายศัตรูให้สิ้นซาก เรือนี้เป็นเรือยิงตอร์ปิโด โอ้ สุดยอด จริง ยิงได้ตั้งหกกิโลเมตร เดี๋ยว ยิง โอ้โอ้ เดี๋ยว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 ปล่อยไปแล้วหนึ่งต่อ ปล่อยไปแล้วสวัสดีเพื่อน อ้าว มาเลยครับ มาเลยครับเรืออะไร ของญี่ปุ่นเหรอ มาดิ มา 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 อุ้ยโซนิก โอ้ เพื่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอชเฉยเลย มาแล้วเรือหลวงของเรามาแล้วจ้า โอ้ ต้องยัดตอร์ปิโดไปอีกแล้ว หน่วยตอร์ปิโดพร้อมยิง ยิงได้ ไป เอาไม่โดนเลย กลับสิครับอย่างนี้ ไม่อยู่แล้ว อยู่เราก็ตาย เราไปดีกว่า โอ้ย โอ้ย เร่งความเร็ว แหวน มาแล้วอ้าว หลงทำไมอยู่ตรงนั้นนะครับ เออ โอ้โห ตรงนั้นก็มี ตรงนู้นก็มี เซนหลุย เรือลาดตระเวน โอ้ย เราเรือพิฆาต เออไฟไหม้ไฟไหม้ พร้อมยัง พร้อมแล้วหน่วยต่อเตรียมพร้อม เรือ เตรียมไปสู่ทางขวา สองกิโลเมตรไม่เอาเปลี่ยนตำแหน่ง เป็นหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็ยิง โอ้โห ไม่ได้เลย โอ้เราเสียตอฟรีเลย ตอนนี้เรากำลังจะจม แต่เราก็จมไม่ง่ายหรอก ดูหลบหลบหลบ หลบนี่นี่ ยิงไปยิงไปโอ้ย มา มา แล้วหน่อยแล้วหน่อยเดี๋ยวเราตายเดี๋ยวเราตาย โอ้ยเหลือเหลือสี่ร้อย <laughs> เรียบร้อยจบเลยจบเฮ จบเฮเลยป้าด่าแพ้แก โอ้ มามาโอ้ หอนอ ไป Metal Station พร้อมรบเลย เอาเพื่อปกป้องดินแดนของเราประเทศของเรา อย่าให้ใครมาลุกรานชาติของเราได้เราต้องปกป้องให้ได้ สู้สุดชีวิตไปออกหน้า ตอนนี้ศัตรู ในเรื่องของชาติญี่ปุ่น ยิง เรียบร้อยครับโดนไปแล้วครับ ยิง โอ้สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เรียบร้อยเบื่อเราก็มาแล้วครับ ทีมเราก็พร้อม พร้อมบุกพร้อมบุก เอ้ยเรามาทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอร์ปิโดเฮ้ยตอร์ปิโดอี โอ้ยเกือบตาย โอ้ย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 ติดภูเขาอีกติดติดอี อีชนเต็มเต็มเลย อ่าหน่วยท่อตอร์ปิโดเตรียมพร้อมยิงพิกัดยิงได้ โดนไม่โดนโดนโดน โดนเรียบร้อยคิว ฟัง เรือหลวงพระร่วงได้ทำลายศัตรูไปแล้วหนึ่งโอเค เว้ยแล้วเราจะสู้ลำนั้นได้ไหมวะเนี่ย มันยิงเรานัดเดียวเราก็แตกแล้ว มากัน เราจะสู้ได้เฮ้ยทีมนี้เราอ่ะ เราต้องมาหน่วยตอร์ปิโดพร้อมพิกัดยิง แบบท่อยิงแคบเตรียมพร้อม ยิง ยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงไปแล้ว โดนว่าไม่โดนหรอก ยิงไปแล้วตอนนี้ก็ยิงไปแล้วครับโอ้ อ้าวเออ <coughs> ตอนนี้ เราก็อยู่กับเพื่อนที่กำลังตะเตะ โอ้นาตาริโอเตรียมขยายยิง หกกิโลเมตร ไก่ยะทางพร้อม ปล่อย ไปแล้ว สุดยอด เออเพื่อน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  เพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน อ่า พร้อมยิง ไปเพื่อนไปแล้วก็ไปหน่วยตอร์ปิโด พร้อมบรรจุแล้วก็เตรียมยิงพร้อมเสมอเราจะปวกอย่างเดียว จะยิงอัดมัน ไป ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้
Our team is about to win.
ใกล้กว่านี้ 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 ใกล้ก็ยิงไปเลย ยิง โดนไหม โดนไหมโดน โดนก็บ้าแล้ว เฉียดฉิวเลย ลบ ดิบลบดิบลบลูกกระสุนสิบสามวินาทีพร้อมบรรจุ อาจจะเตรียมยิงใหม่ เจ็ดวินาที พร้อมแล้ว อาจจะอัดมัน เราจะยิงมัน
Our team captured the area.
แบบใกล้ๆอ้าว <laughs> ชนะ เย้ ชนะแล้ว นี่แหละเรื่องของประเทศไทยไง เออ โอ้โห ทำลายหนึ่งคิว assist หนึ่งโอ้ภูมิใจ ภูมิใจมากเลยครับ โอ้เรือหลวงพระร่วง ใช้โยใช้โยแล้วชนะแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับถ้าใคร อยากได้คลิปนี้ก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยครับเกม World of Warships Blitz นะครับไปแล้วนะบ๊ายบายโชคดีนะครับ